Top three สามมือถือที่อึดถึกทนเหมาะกับสายลุยในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท รุ่นแรกครับกับ Oppo เอ ห้า เอ็กซ์ ครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าใครก็ชอบนะครับเพราะว่านอกจากจะเครื่องสวยแล้วยังอึดถึกทนอีกต่างหากมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หก เอส Gen หนึ่งนะครับผมนอกจากนี้ยังจะมาพร้อมกับในเรื่องของแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ครับรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย รองรับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ครับกันฝนได้นะครับกันฝุ่นได้นะและที่สำคัญรองรับการกระแทกนะครับแบบ military grade นะครับหรือว่า เอ็ม แอล ไอ Standard แปดหนึ่งศูนย์นะครับนอกจากนี้หน้าจอเองยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass เจ็ด ไอ อีกต่างหากนะครับผมสามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนจากกุญแจหรือว่าสว่านต่างๆได้ครับบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับราคาก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าในช่วง flash sale เนี่ยราคาถูกกว่านี้อีกนะ รุ่นถัดมาครับกับ Realme ซี เจ็ดสิบเอ็ด ครับรุ่นนี้ก็อึดถึกทนไม่แพ้กันครับชิปเซ็ตเป็น Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ครับก็ถือว่าแรงประมาณหนึ่งนะครับแบตเตอรี่โคตรจะอึดครับ หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับสามารถใช้งานยาวๆได้ทั้งวันรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับกระจก Armor Shell นะครับผมตัวนี้เนี่ยทนรอยขีดข่วนได้ดีมากๆนะครับผมกระตกยังไงตกถนนยังไงแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับผมรองรับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ อีกต่างหากและทนการกระแทกนะครับระดับกองทัพทหารกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ ใครๆก็ชอบนะครับความจุมีเลือก สอง แบบครับแรมสี่กิก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคา สามพัน บาทนิดๆนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งเป็นแรมแปดกิกครับราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนิดๆนั่นเองถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ข้างล่างเลยนะฮะและอันดับสุดท้ายครับก็คือ Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะแกร่งนะครับมาพร้อมกับค่า refresh rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับชิปเซ็ตเป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับผมส่วนในเรื่องของแบตเนี่ย ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเก้า กันเลยทีเดียวกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เป็นเวลา สามสิบ นาทีกันน้ำร้อนจัดๆแล้วก็กันน้ำเย็นจัดๆด้วยนะครับผมและที่สำคัญโครงสร้างเนี่ยเป็นแบบ Armor Shell นะครับโคตรจะแข็งแกร่งรองรับ military grade ด้วยนะครับหรือว่าการกระแทกแบบระดับทหารกันเลยทีเดียว ข้อดีของเขานะครับก็มีในเรื่องของความอึดกว่าเก่งกว่าแล้วก็แกร่งกว่าแต่ว่าข้อสังเกตก็จะเป็นในเรื่องของ panel หน้าจอเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับรุ่นอื่นๆหรือว่าในเรื่องของชิปเซ็ตก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับผมส่วนความจุก็จะเป็น แรม หก กิก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาอยู่ประมาณ สี่พัน กลางๆนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่า flash sale เนี่ยราคาก็จะลดหลั่นลงไปอีกนะครับผมถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงทั้งสามรุ่นนี้เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างเลยนะครับ